พบกับผมเช่นเคยกับ nobody ประกายแสง NuTTy ครับเราอยู่ใน ไอ ดี พี่บัต nobody และศึกดวลเขตศึกดวลไร้ที่สุดประจำสัปดาห์ที่เอาเมลสกัดมาแทงซุยริวและกระบองเหล็กที่ไม่ใช้แล้วครับเพราะว่าวันถัดไปครับพรุ่งนี้ครับคลิปนี้ลงวันจันทร์พรุ่งนี้ครับวันอังคารครับ จีนอสเข้ามาแล้วครับ จีนอส UR เข้ามาตรงนี้นะครับ ศึกดวลครั้งนี้จะเป็นศึกดวลก่อนจีนอสจะเข้าจะเป็นไงเชิญรับชมครับ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
แล้วระหว่างที่โฆษณาก็มีน้องนอนเอ็กนะครับมอบสมาชิกให้หนึ่งสมาชิกนะครับขอบคุณนะครับแล้วชินชินนาโน่ได้ไปนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าที่ โอ พี เอ็ม บี ซี เอ็ม อีกครั้งหนึ่งด้วยสมาชิกขอบคุณนอนเอ็กนะครับขอบคุณครับตรงนี้ครับอีกสิบเก้าวิเราไปเจอกับ ที เอ็ม เจ รอบชิงครับและก็บอกเลยครับวันนี้ถ้าใครทักผมมาก่อนตั้งแต่รับตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปตีจะสุ่มให้ตอนตีสี่นะครับผมรับสิบคิวเท่านั้นสิบคิวเท่านั้นสำหรับ เจ นอส UR ฝากสุ่มนะครับผมไม่ได้เติมให้นะแต่ผมสุ่มให้ด้วยเอาดวงของผมไปเลยไปดูกันครับ รับสิบคิวเท่านั้นนะ ทักมาได้ทักมาได้วันที่สามสิบก็คือวันนี้แหละที่ลงคลิปนะครับผมมาครับตรงนี้ฮะมาเลยครั้งแรกของเมลสกาดห้าดาวครับห้าดาวครับมาเขตศึกดวลไร้ที่สุดประจำสัปดาห์แล้ววิชาดาบแสงดาบประกายแสงปาดไปก่อนแล้วแล้ว ที เอ็ม เจ ใช้ซุยริวกับกระบองเหล็กที่เราเพิ่งออกทีมไปครับตรงนี้ครับเราไม่ใช้แล้วแล้วติดสตันหน้าโยกไปตรงนี้ครับโอ้ลูกเตะวิวสาราตาหนึ่งโคโนฮังอะคุณเลจะจบไวหรือเปล่าครับถ้าจบไวเดี๋ยวผมให้ดูไฮไลท์ไฮแลนด์แล้วกันครับแล้วให้ดูไฮไลท์ไฮแลนด์แล้วกันตรงนี้ครับมาครับขวงสว่านแล้วฟ้าลิขิตมาตรงนี้ปาดมาเปลเฟย่าเปลวไฟประกายแสงแล้วก็อะตอมิกยัดหน้าไปทิ้งแล้วติดโล่ไปทีเรียบร้อยครับติดโล่ไปแล้วก็ตรงนี้ติดโล่สามตัวก็ข้างหน้าแล้วติด stun ไปสองตัวแล้วโดนเฟย่าเปลวไฟก็ปาดแถวหน้าไปทีนึงไม่มี damage แน่นอนเพราะว่าติดโล่อยู่นั่นเองครับตรงนี้เราวิชาดาบแสงดาวประกายแสงโอ้โหยัดหน้ามา damage สองตัวนี้มันรุนแรงจัดๆจริงๆครับตรงตรงไอ้กี้ย่งมาครับแต่ไม่หวั่นไม่หวั่นมามากอยู่แล้วตรงนี้เคียงคิงเสียงความหวังมายัดหน้ามาอีกทีนึงปัดชึด โอเควรัชชามาจากกระบองเหล็กที่ปาดมาที่เมลสกัดเมลสกัดแล้วบอกว่าไม่หวั่นอยู่แล้วตรงนี้ยังรับอะไรได้อย่างสบายใจเฉิบแล้วก็มาโฮเซโฮโคโหไปยัดหน้าไปด้วยตัว damage ที่มีโอ้โหนี่ฮะทะลุทะลวงกันไปแล้วก็เสียงความหวังยัดหน้ามาอีกทีนึงตรงนี้เรามีการไล่ตีกันเกิดขึ้นแน่นอนของแท้แน่นอนของจริงตรงนี้แล้วปาดเฟย่าไปไวปาดไปตรงนี้เรียบร้อยไหมติดไม่ย่อท้อแล้วตายไปสองตัวเลยสำหรับเกวินแล้วก็บัวลอยครับตรงนี้แล้วโดนวิชาดาบแสงดาวปาดไปทีนึงแล้วหายไปหมดแล้วแล้วเหลือแค่ซุยริวกับกระบองเหล็กเท่านั้นที่ยืนอยู่ครับสำหรับฝั่ง ที เอ็ม เจ โจโจอีกยงส่วนคืนกลับมาว่าติดไม่ย่อท้อไปทีเรียบร้อยแต่ว่าเรายังยืนได้อยู่แล้วตายไปเลยครับจากการที่เผาไหม้ครับติดตรงนี้ครับหัวกระบอกขยี้ครับโอ้ชนะลูกขยี้นี่มันแรงจะจัดจริงโอ้แล้วรถ one turn kill ตรงนี้ วันเชิญเคเลยขอแสดงดีกับพี่บัตโนบอดี้นะครับตัวตรงนี้ยังไม่เฉลยเลยครับโอ้โหไปดูไฮแลนด์แล้วกันโอ้ไปดูไฮแลนด์แล้วกันตรงนี้ไฮแลนด์เมื่อก่อนนะบอกเลยว่าบิ๊กบอสจะจัดเพราะว่าความเร็วเร็วกว่าผมนะครับแต่ตอนนี้ Nobody X ได้ speed บวกห้าสิบการ buff สีแดงใส่กับเกรวินเป็นเกรวินที่เร็วที่สุดในโลกแล้วครับตรงนี้มาครับความเร็วระดับ God Speed นะมีฮะวิชาดาบใส่ระประกายแสงครับปาดไปก่อนเพราะว่าตอนมีอยู่ฝั่งสีฟ้าก่อนนั่นเองแล้วก็ปาดคืนกลับไปครับตรงนี้ก็รับแรงกระแทกไปอย่างสบายใจเฉิบก็ติดตำนานแบบนี้ทุกตัวยกเว้นเฮลไฟเฟรมฝั่งตรงข้ามครับแล้วก็ริวเตะวิทุสลาตันโคโนฮางาคูเลปาดมาจังหวะนี้ติด stun กันไปครับเอาล่ะครับตรงนี้โอ้โหจบไวจัดๆจริงๆก็สำหรับฟรี ที เอ็ม เจ ครับโอ้โหต้องเจอไฮแลนด์นี่ครับไฮแลนด์แล้วใช้เมลสกาหรือเปล่าก็จะจบนานหน่อยแล้วนี่ไปยับไปปาดแถวหลังนี่ครับแปดแถวหลังตรงนี้ก็สบายใจเฉิบครับแถวหลังเราติดโล่กันไปก่อนแน่นอนครับตรงนี้อ่ะแถวหน้าติดโล่ครับตรงนี้ครับเป็นเกวินกับโบลอยครับโดนเฟย่าเปลไป ปาดมาตรงนี้อีกทีหนึ่งครับนี่ฮะวิชาดาบเพลิงนรกครับโอ้โหแล้วโอ้โหวิชาดาบแสงดาวประกายแสงครับตรงนี้ครับโอ้โหติดไปหมดครับทั้งชำนาญบทขยี้ทั้งชำนาญเผาไหม้ทั้งระเบิดจากบทขยี้ครับไม่มีเมลสกาดอยู่นั่นเลยแล้วไปยังมาจังหวะนี้โอ้โหนี่ฮะลูกเตะทอร์นาโดโอ้โหใหญ่จริงจากเกรวินฝั่งตรงข้ามของไฮแลนด์ที่เตะมาก็นี่แค่ stun แค่อะตอมิกแล้วโดนเฟย่าเปลวไฟปาดมาตรงนี้อีกทีนึงด้วยเฉพาะสามดาวสุดหล่อที่ของเขาแต่ก็ยังรับอะไรให้ได้ดีอยู่แล้วคิงเอ็นจินครับเสียงความหวังมาประชิดมาจังหวะนี้ฮิวเพื่อนร่วมทีมขึ้นมาแล้วก็ไล ulti จากอะตอมิกครับพิซึมมาอีกทีหนึ่งรับแรงกระแทกได้ดีอยู่ครับมาจังหวะนี้ครับวิชาดาบแสงดาวของเธออะตอมิกปาดมาตรงนี้รับแรงกระแทกไหวอยู่แล้วไหวชิวไหวชิวจะจัดแล้วติดโล่ไปสำหรับเกรนเวนโฮเซโฮโคโฮยัดหน้าสวนคืนกลับไปตรงนี้โอ้โหสองร้อยล้าน damage หรือเปล่าหรือว่ายี่สิบล้านกันแน่มาครับเสียงแห่งความหวังครับยัดหน้ามาอีกทีนึงแล้วปาชืดมาตรงนี้ปาชืดมา ไปครับเปยาเปลวไฟประกายแสงแล้วปาดไปจังหวะนี้เปรี้ยงไป สิบเอ็ดล้านมาครับยังยืนได้ทุกตัวใช่ไหมยังยืนได้ทุกตัวแล้วมาเจอวิชาดาบแสงดาวประกายแสงปาดไปหน่อยนี่ฮะติดโล่แถวหลังก็ติดโล่ทุกตัวครับแล้วโล่หายหรือเปล่าครับระเบิดมาจังหวะนี้แล้วโล่หายไปเลยครับโอเกวินครับไปหวานหรือเปล่าครับยังติดโล่อยู่หรือเปล่าแล้วระเบิดเปี้ยงเรียบร้อยครับเกวินไปหวานก็ไม่มีตัวทำ stun แล้วก็เราฝั่งของไฮแลนด์พาราไซต์แล้วโฮเซโฮโคโฮครับยิงมาจังหวะนี้ก็จะรับอะไรให้ได้อยู่แล้วก็ยาเปลวไฟครับคมเคี้ยวเพลิงนรกก็เปิดมาจังหวะนี้ครับปึ๊บมายังรับแรงกระแทกได้ดีอยู่เสียงความหวัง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 มาปัส มาครับวิชาดาบแสงดาวรับแรงกระแทกกันมาหน่อยครับตรงนี้เราเราให้ได้ดีอยู่ครับแล้วก็ไปกันต่อครับตรงนี้ครับเป็นของเบลสกัดฝั่งไฮแลนด์ครับได้นี่ครับ active โจมตีมามาตรงนี้ก็กังเขนมาก็ไม่มีอะไรครับไม่มีปัญหาอะไรครับเดี๋ยวไล่ ulti จากทางฝั่งของเฮลไฟเฟรมครับโอ้โหเฟย่าเปลไฟครับป่ามาตรงนี้ก็ลังแล้วก็ให้ได้สบายสบายแล้วแต่ว่าเกวินไปหวันแล้วต่างคนต่างไม่มี stun แล้วครับนะจุดๆนี้แล้วปาดคืนกลับไปครับเอาละครับเมลสกาดนี่ยืนนานแน่นอนครับแต่ว่าผมจะให้ดูแค่ตอนที่ทุกตัวตายไปแล้วเหลือเมลสกาดยืนอยู่ตัวเดียวก็ตรงนี้แล้วหายไปหนึ่งตัวครับเลยเป็นเฟย่าเปลไฟแล้วก็เคิงก็ไปหวานเช่นกันครับแล้วก็วิชาดาวแสงดาวประกายแสงสวนคืนกลับมาแต่ยังรับอะไรดีดีอยู่ตรงนี้ครับโอ้โหมีใครทักมาไม่รู้ก็จะมาฝากสุ่มหรือเปล่าก็ตรงนี้โอ้โหแต่อย่าพึ่งครับเพราะว่าผมรับวันที่สามสิบครับวันที่อัดคลิปและวันที่ยี่สิบเก้าอยู่เท่านั้นเองครับเอาแล้วเหลือแค่อะตอมิกอยู่อยู่ตัวเดียวครับเมลสกัดผมไม่นับครับเพราะเมลสกัดยังไงมันก็เป็นกระสอบทรายชั้นดีแล้วเรียบร้อยครับแล้วเป็นจบเกมครับตรงนี้จบเกมครับ จบเกมครับตรงนี้เหลือเมลสกัดตัวเดียวครับไม่นับอยู่แล้วครับโอ้โหจะให้พี่สุ่มจีโน่นะครับบอกแล้วครับว่าทักมาวันที่สามสิบครับวันนี้ไม่รับครับโอ้โหทักมาทำไมครับตอนนี้ครับโอ้โห โอ้แชร์ไปครับแชร์ไปครับจังหวะนี้ครับอืม เปียงเปียงเปียงไปรับแรงกระแทกแบบ จัดหนักจัดเต็มจัดหนักจัดเต็มอ้าวเหลืออีกหนึ่งนาทีทำอะไรดีครับเราคงไม่ดูเมลสกัดนี่ต่อไปครับเพราะว่ายังไงก็ชนะครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเขาชนะใช่ไหมแต่ว่าชนะยังไงนี่คือนี่คือเหตุผลในการกดคลิปให้ดูนะครับแล้วก็ บอกเลยว่าเจนอสเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูของดองหน่อยกันของดองพี่บัสเออไหนๆก็เหลืออีกหนึ่งนาทีมาดูของดองกันสักหน่อยว่า โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห โอ้โหสักหน่อยสักหน่อยสักนิดสักหน่อย วัสดุอุปกรณ์ใช้นี่ นี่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  แผ่นยังไงแผ่น รูนยังไงรูนมาไอเทมปลุกตื่นเป็นไง ปีศาจสามสิบฮะโอ้โหฮีโร่ไม่มีครับแล้วเจนอสเป็นฮีโร่ครับปีศาจสามสิบเอาไปทำอะไรครับ โอ้โหนี่คือของดองครับ โอ้โหดูทั้งหมดแบบรวมฮะ โอ้ตรงนี้ฮะโอ้โหเอาละฮะ แน่นอนครับเจนอสครับผมสุ่มตีสี่นะครับฝากประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมสุ่มตีสี่ มี ไอ ดี พี่บัส nobody เองด้วยนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานไปปั้นแล้วก็เดี๋ยวรีวิววันแรกเลยให้ดูได้รับชมกันนะครับผมโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่ตีสี่วันจันทร์ไอ้ไม่ใช่วันอังคารสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ